สุริยันโคราชครับ พี่สุริยัน
เป็น พี่สุริยันแล้วกันเนาะ
พี่สุริยันอ่า
อยู่ในเมืองใช่ไหมครับ
อยู่ในเมืองอยู่ เอ่อ อดีตการพนักงานการไฟฟ้าภูมิภาคเกษียณแล้วครับ
ครับพี่
เกษียณแล้ว
พี่สุริยันเนี่ยรู้จักหลวงปู่มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
อ่ารู้จักอ่าน้องน้องเอ็กมินิมาร์ทพาแนะนำมา
อ๋อบ้านนานะ
ครับ
กรรมการพระเครื่องอะเนาะ
ครับกรรมการพระเครื่อง
ก็ได้สัมผัสแล้วเป็นไงครับ
ก็ศรัทธาท่านนะฮะศรัทธาแล้วก็จะมาหาท่านบ่อยมาดูแลท่านบ่อย มาดูแลหลวงปู่แล้วก็มามาดูแลลุงจบด้วยเพราะลุงจบก็อายุมาก
ครับ ครับ
ก็จะ ถ้าไม่ได้ติดไปไหนงานประกวดพระที่ไหนก็จะมาดู
ครับ
มาดูหลวงปู่แล้วก็ซื้อของมาให้ลุงจบซื้อของมาให้หลวงปู่
ครับ
ก็อย่างเช่นมะม่วงอย่างเงี้ยหลวงปู่ทานข้าวกับมะม่วงก็จะซื้อมาประจำ
อืม ในความคิดของเรากับหลวงปู่ที่ความรู้สึกเรา
พอรัก รักมาก รักรักเหมือนพ่อ
ครับ
ตัวเองนะฮะรักเหมือนพ่อ และยิ่งเห็นท่านก็ได้ได้สัมผัสท่านก็ ยิ่งยิ่งรักเพราะท่านเมตตาฮะเมตตา
เป็น
บางอย่างท่านท่านก็จะจับมือเราไปจับบางที ท่านก็จะให้เล็บงวดที่แล้วก็มาท่านก็ตัดเล็บให้ผมนะฮะ
ครับ
เอาเอาเล็บให้
งั้นเรา พระแท้ๆเนาะหายากเนาะ
หายากครับพระพระพระแล้วเขาให้อะไรมากเลย แล้วก็จะใช้วัตถุมงคลหลวงปู่ก็เป็นเหรียญหลวงปู่
รุ่นแรกไหม
ไม่ใช่รุ่นแรกรุ่นแรกไม่เป็นเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งที่ลูกศิษย์ทางกรุงเทพสร้างไว้ก็จะมีลุงจบกับผมใช้มันอยู่สองคน
อ๋อเห็นลุงจบแฟนอยู่อืม
อ่าลุงจบก็อยู่ด้วย
ลุงจบกับคนดูแล
ลุงจบก็ดูแลแล้วก็เหรียญก็จะมีคนละเหรียญสองคน
อืม ครับ
ก็เหมือนกัน
เออนั่งตรงนั้นก็ได้ลุงจบอืม
ลุงจบก็นั่งอยู่ด้วยว่าลุงจบ
ครับ ก็เราสัมผัสระยะไม่ยาวเราก็ยังรู้ถึงถึงว่าท่านเป็นพระที่
ครับระยะไม่ไม่ไม่ยาวก็กี่ปีลุงปีกว่าๆนะ ปีกว่าๆปีกว่าๆแต่มีความรู้สึกว่า รัก
พระแท้เนาะ
ครับพาแท้
ท่านไม่เอาอะไรเลยท่านสมถะมาก
ไม่ ธรรมถามว่ามีแต่ให้กับให้
เมตตาสูง
เมตตาสูง
เราในนาม พระเครื่องกลุ่มกลุ่มนรักพระเครื่องแล้วกัน
ในกลุ่มพระเครื่องชมรมพระเครื่อง
ครับเรา
ชมรมพระเครื่องคือก็อยู่ ชมรมพระเครื่องของจังหวัดนครราชสีมาซึ่ง คุณชัชวาลวงจร
ครับ
เป็นประธานเป็น นายอะไรนะ เป็นอุปนายกอะไรอย่างเงี้ย
ครับเราก็มีการประกวดพระเครื่องต่างๆแต่เราไม่ได้จะเน้นมุ่งเน้นว่าวัตถุอย่างเดียวเราก็เน้นการนับถือเคารพนับถือดูแลด้วย
มีการประกวดพระเครื่องแต่ผมก็ ไม่ไม่การปฏิบัติ ครับ ก็ดูแลพระผู้ใหญ่หลายๆรูปสัมผัสก็ยังมีหลวงพ่อใหญ่วัดพระจินดาซึ่งเพิ่งมรณภาพไปก็ได้ดูแลท่าน
ครับ ได้ดูแลท่าน
ได้สัมผัสท่าน
บางคนว่าเราเน้นแต่ว่าวัตถุมงคลมันไม่ใช่เนาะ
ไม่ไม่ผมผมบางครั้งผมไม่มีอะไรก็มีรูปเหรียญหลวงปู่
ครับ เรา
ฟัง
ความชอบเนี่ยมันชอบส่วนตัว แต่เรื่องความศรัทธาเนี่ยมันอีกอย่างนึงเนาะ
ใช่ครับ ครับ
ก็ได้สัมผัสนะครับ ขอบคุณคุณพี่นะครับที่มาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่นะครับ
ครับก็ ก็เป็นลูกศิษย์หลวงปู่แล้วก็ผมก็อยู่ในนามของพุทธสมาคมของจังหวัดนครราชสีมาด้วยนะครับ
ครับผม
ก็ก็จะก็จะมีเครือข่ายด้วยสูงเนินก็จะมีพุทธสมาคมด้วย
ครับ
เวลามีอะไรก็จะอยู่ช่วยงานของพุทธะ
ครับ
ซึ่งร่วมพุทธสมาคมก็จะร่วมงานกับผู้ว่าราชการจังหวัดวิเชียร
ครับผม
ร่วมงานทุกทุกครั้งไป
ครับผม ขอบคุณมากนะครับครับ
ครับ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
ยินดีครับ ครับผม